พร้อม คนพร้อม ทีมงานพร้อม ขอให้แดงจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้ได้เมนูยาปากเป็นสูตรเครื่องในนะครับแต่ว่าผมเอาเนื้อเสือใส่ในจังน้อยหนึ่งนะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณพ่อแสวงเพิ่นนะครับผมเขียงเนื้อประจำบ่าวแดงนะครับผมบ้านดอนจิกนะครับพี่น้องมามาลุยกันมื้อนี้เป็นสูตรเครื่องในนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องคนใดบ่กินเนื้อบ่กินดิบนำนะครับมื้อนี้เฮ็ดแจ่วสดเด้พี่น้องบ่ได้เอาแบบเหนียวแจ่วมื้อนี้เอาแบบสดคือยักษ์สดอื้อหือเนื้อเสืองามครับบายเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องตับหวานบ่เคยผิดหวัง <laughs> อืมงามคักเนื้ออืมตอนนี้ท่านมาปึ๊บปึ๊บเอาบายเสียงกระตับหวานเสื้อปัสีดำเลยบ่อยากตัดกันก็สีเนื้อเนาะพี่น้องเนาะบ้านบ่แดงเอิ้นบักลิ้นไม้นะครับอีสานบางพื้นที่เอิ้นลิ้นฟ้านะครับภาษากลางเพิ่นว่าเพการสชาติของเพกามันจะมีความกรอบมีความเผ็ดมีความร้อนมีความขมนะครับ <coughs> งามครับพี่น้องเอ้ยตับหวานบ่อยากยกสูงมา ไปบ่ได้กินอย่าเฝ้าเป็นอย่างพี่น้องเอ้ย มีลูกให้บอกหลาน <laughs> ของแซ่บ เนื้อเสือ นี่ไข่หลัง ยาเสือกับตับวันนี้ไข่หลังกับเสือ เบิ่ง วาซาบิอีสาน ใส่หลายบ่ได้ในพี่น้องขึ้นดังคักนี่อย่างนี้ผักกาดหินครับ เบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นคันแทนะนี่ครับ คันแทนา สดเบิ่งก่อน สดคันแทเบิ่งก่อน จ่าซ่านมักเถอะคันแทนาน ตับ เสือ นะครับ ไข่หลัง เอาบรุม จุ่มลงไป จัดสุดเครื่องในมือนี่ครับ จัดเครื่องในแซ่บๆนะพี่น้อง โอ้ผ้าห่มผืนใหญ่ครับมื้อนี้ ผืนใหญ่ครับ พันตับมึงก่อน บ้า สูตรใดก็เพิ่นว่า กรอบนอกนุ่มในเพิ่นว่าครับ อืม โอ้ยคำนี่ <laughs> เผ็ด เผ็ดเพกา เนื้อเสือนี่มันแต่ยาวๆเลยครับ ผู้ใดกินกับ มาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัย สดไข่หลังมื้อนี้ครับ อืมหน่วยหนึ่งครับ พี่น้อง ไข่หลัง บ่ยันยกสูงบันไดพี่น้องบ่าวแดงอยากให้เบิ่งอยู่เด้ เสือนี่แม่นคักกว่าหมู่ มันเหนียวจริงนะครับ แต่มันแซ่บกว่าหมู่เพราะอย่างเวลาเขาย่ำสิได้แล้วเวลาเขาจะกลืนมันมันมันครับ อืม ปลาตัวบาดนี่ โอ้ยแจ่วไอ้ข้าวคั่วนอนก้น อืม ข้าวคั่วนอนอยู่ก้นถ้วยไหมครับ สดใช่ครับไอ้ ตับมันก่อน พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่า กินมันอยากแห้งเนาะ ไข่ลังครับ ถ้าคนใดเคยกินมันก็ มันก็คักเลยพี่น้อง มันก็บ่มันก็ธรรมดาครับ อื้อหือ งามครับ อืม มันอยากแห้งเขาก็คุยเอาผาดหนึ่ง สดหลาย <laughs> สดหลายจุดแจ่วอยากแห้ง ทีละตอน เบิ่งตับ งามเลยดี ไปเอาโตสองมื้อนี้ครับ พอเป็นเห็ดมันเป็นงัวน้อยนะครับพี่น้อง มันเป็นงัวน้อยเพิ่นแป๊บเดียวเบิดครับ ปกติเสือนี่ย่ำบ่ได้เด้ปกตินี่ครับ มันเหนียวแฮง แต่ว่าของพ่อมันนี่เบ้ยสบาย อืม อีกอันหนึ่งงาม เบ้าไข่หลังกะครับ ไข่หลังก็แซ่บ เหลียวหาเสือดีได้บาทเนี่ย มันมันแต่ว่าเนื้อเป็นเนื้อสันนะครับผมผสมใส่หน่อยหนึ่ง ผมเอาโมเมนต์ผสมตอนแรกครับ อ่าผมจะจู้แต่เครื่องในก็เลยว่าเอาเนื้อใส่น้ำดีกว่านะครับเพื่อพี่น้องคนใดเพิ่นอยากเบิ่งเนื้อน้ำ เนื้อสันใน บนเหนียวครับ สันในนี่ละลายได้ปากเลยแหละ แห่งกินแห่งหัก <laughs> เนื้อมันพลอยครับสันในมันบ่เหนียวพี่น้องเอ้ยกินง่ายแซ่บพร้อมครับ เนาะ ตับครับ อืม สิพอสิพอครับ ยังคักอยู่ เข้าท่า โอ้คักคักนะครับเคียงเนื้อคุณพ่อแสวงนะครับบ้านดอนจิก ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวอุบลแถวพิมูลนะครับผมอำเภอพิมูลบ้านดอนจิกนะครับเคียงเนื้อคุณพ่อแสวงสุดยอด บ่าวแดงแนะนำเลยนะครับเป็นเคียงเนื้อที่ บ่าวแดงกินประจำนะครับผม แล้วก็เป็นอีกเคียงเนื้อที่ รับประกันว่าลูกค้าไปได้กินได้ชิมก่อนนะครับเพิ่นจะมีอาจารย์กับแจวไว้ให้เราชิมชิมจุก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาเนื้อครับ นะครับเพิ่นบริการสุดยอดคุณพ่อเพิ่นเพื่อพี่น้องคนใดอยากกินอยากชิมนะครับบ่าวแดงก็บอกต่อ นะครับผมนะ ฝากพี่ต้นน้องสุขุสุคนไผ่มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบ้อสุขุสุคนนะครับนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับพี่น้องให้เงินแสนเงินล้านเข้ามาแทนที่แบมือไก่ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ